ข้อ 2 ครับ อันนี้พูดถึงการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับในแต่ละชั้นระดับพลังงานนะ อิเล็กตรอนเนี่ยครับมันโคจรอยู่รอบชั้นระดับพลังงานครับมี n เท่ากับ1 n เท่ากับ2 n เท่ากับ3พวกนี้ใช่ไหมชั้นพวกนี้ครับเป็นชั้นที่ให้อิเล็กตรอนเนี่ยโคจรได้นะครับอิเล็กตรอนโคจรเป็นวงๆชั้นๆอย่างนี้นะ ซึ่งในแต่ละชั้นก็สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ประมาณหนึ่งไม่เท่ากันครับระดับชั้นพลังงานนะครับพวก n เท่ากับ1 n เท่ากับ2เนี่ยเราจะเรียกว่าระดับพลังงานหลักครับระดับพลังงานหลักแต่ละชั้นก็จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยอีกทีหนึ่งครับ SPDF พวกนี้เนี่ยคือตัวของระดับพลังงานย่อยนะครับในแต่ละระดับพลังงานย่อยก็จะมีออร์บิทัลครับตัวออร์บิทัลเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นช่องสล็อตครับให้บรรจุอิเล็กตรอนเข้าไปได้นะโอเคนะครับตรงนี้ลองไปทบทวนกันดูอีกทีนะครับพี่สรุปให้คร่าวๆนะมันจะมีระดับพลังงานหลักครับให้อิเล็กตรอนเนี่ยโคจรแต่ว่าในแต่ละระดับพลังงานหลักก็จะมีระดับพลังงานย่อย SPDF แล้วในแต่ละ SPDF เนี่ยมันก็จะมีช่องออร์บิทัลของมันซึ่งสามารถบรรจุอิเล็กตรอนเข้าไปภายในช่องออร์บิทัลได้นะ ทีนี้เราดูนะครับระดับพลังงานย่อยเนี่ยมันอยู่ยังไงนะอย่างเช่นระดับพลังงานหลักที่1ครับอันนี้นะครับ n เท่า1ระดับพลังงานหลักที่1เนี่ยมันก็จะมีระดับพลังงานย่อย S อยู่ครับมีแค่ระดับพลังงานย่อยเดียวนะครับมีแค่ S นะส่วนระดับพลังงานหลักที่2ครับตัวนี้ก็จะมีระดับพลังงานย่อย 2s แล้วก็มี 2p ด้วยนะครับอันนี้มีระดับพลังงานย่อย p ด้วยนะระดับพลังงานหลักที่3ครับก็จะมี 3s 3p แล้วก็มี 3d ด้วยครับอันนี้ระดับพลังงานย่อยก็เยอะกว่านะครับเห็นไหม ระดับพลังงานหลักที่4ครับก็จะมี 4f อยู่ด้วยครับมีระดับพลังงานย่อย f แล้วนะครับสำหรับระดับพลังงานหลักที่4นะโอเคนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับทีนี้ ในแต่ละระดับพลังงานย่อยเนี่ยมันก็สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ประมาณหนึ่งขึ้นอยู่กับออร์บิทัลที่มันมีครับ โอเคนะครับใครยังงงนะครับศัพท์พวกนี้ยังตามไม่ทันเนี่ยลองไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้สรุปให้คร่าวๆนะ 1s เนี่ยครับระดับพลังงานย่อย s เนี่ยมันมีทั้งหมด2ออร์บิทัลครับ s นะครับมี2ออร์บิทัล อันนี้ครับสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็นช่องสล็อตออร์บิทัลครับ อันนี้ครับ 1s เนี่ยครับระดับพลังงานย่อย s เนี่ยมันมีแค่1ออร์บิทัลสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้เต็มที่แค่2ตัวนะครับโอเคไหมอันนี้นะครับลูกศรตรงนี้แทนจำนวนอิเล็กตรอนนะ1สล็อตตรงนี้ครับมันแทนด้วย1ออร์บิทัล1ออร์บิทัลใส่อิเล็กตรอนได้2ตัวครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าจะใส่อิเล็กตรอนไปเต็มๆนะครับก็คือใส่ได้2ตัวใช่ไหมเขียนได้เป็น 1s2 แบบนี้ครับตัวเลขตัวนี้คือจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานย่อยโอเคนะครับ ต่อมาครับอันนี้ครับ 2s ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเป็นระดับพลังงานย่อย s เนี่ยมันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนนะอันนี้ก็ใส่ได้เต็มที่2ตัวเหมือนกันครับเพราะว่ามีแค่ออร์บิทัลเดียวแต่ว่าระดับพลังงานย่อย p เนี่ยมันมีทั้งหมด3ออร์บิทัลครับเขียนง่ายๆก็เหมือนกับว่ามีอยู่3สล็อตครับเห็นไหม 3 สล็อตครับแต่ละสล็อตก็เหมือนกันนะครับก็คือ1ออร์บิทัลเนี่ยใส่อิเล็กตรอนรับได้เต็มที่แค่2ตัวครับโอเคนะครับเวลาใส่นะแต่ละตัวเนี่ยมาใส่ได้เต็มที่แค่2ตัวครับถ้าใส่ให้เต็มเนี่ยครับมันก็ใส่ได้ทั้งหมด6อิเล็กตรอนครับอันนี้เวลาบรรจุเข้าไปเต็มๆเนี่ยก็จะได้เป็น 2p6 นะครับโอเคนะใส่ได้เต็มที่6ตัวครับส่วนระดับพลังย่อย D ครับอันนี้มี5ออร์บิทัลครับแต่ละออร์บิทัลใส่อิเล็กตรอนได้2ตัวใช่ไหมก็เป็น5คูณ2ใส่ได้เต็มที่ก็คือ10นะครับ โอเคนะ ระดับพลังย่อย F ครับใส่ได้เต็มที่นะครับ14อิเล็กตรอนครับเพราะว่ามี7ออร์บิทัล โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสรุปให้คร่าวๆประมาณนี้นะทีนี้ครับในการบรรจุอิเล็กตรอนเนี่ยแต่ละธาตุมันมีอิเล็กตรอนไม่เท่ากันนะครับแต่ละธาตุเนี่ยอะตอมไม่เหมือนกันใช่ไหมอะตอมไม่เหมือนกันก็คือจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันได้ครับจำนวนอิเล็กตรอนที่แตกต่างครับเวลาบรรจุเนี่ยสมมติว่าถ้าอิเล็กตรอนมีแค่2ตัวเนี่ยครับก็จะบรรจุครับที่ระดับพลังหลักที่1ก่อนครับถ้าเกิดว่ามี2ตัวก็ใส่เข้าไปได้เต็มเลยครับก็คือใส่ไว้ที่ 1s2 ได้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอะตอมธาตุอื่นครับมีอิเล็กตรอนเนี่ยเยอะกว่า2ครับไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปใส่ต่อนะครับที่ 2s2 ตรงนี้ครับเห็นไหมไปใส่ที่ระดับพลังหลักถัดไปอีกทีนึงนะครับ n เท่ากับ1เต็มก็ไปใส่ n เท่ากับ2ต่อครับจาก 1s2 ครับไปใส่ต่อที่ 2s2 ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยอิเล็กตรอนมันยังเกินอยู่ครับเป็นอะตอมเนี่ยครับที่อิเล็กตรอนเกิน4ตัวใช่ไหมก็ต้องไปบรรจุต่อที่ชั้นอื่นครับคราวนี้ครับไม่ใช่บรรจุไปที่ 3s นะครับเราไล่ตามลูกศรอย่างนี้ครับตามหลักของ Aufbau เนี่ยคือใส่ตามค่าของพลังงานของมันนะครับใส่ 1s2 ก่อนถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนยังเหลือครับไปใส่ต่อที่ 2s2 ครับตามลูกศรอย่างนี้นะถ้าเกิดว่า 2s2 ครับอิเล็กตรอนยังมีเหลือที่ต้องบรรจุอยู่อีกเนี่ยมันจะโดดไปนะครับไม่ใช่ไป 3s นะครับไล่ตามลูกศรอย่างนี้เลยครับจาก 2s2 ก็ไปที่ 2p6 ครับโอเคนะครับถ้า 2p6 ยังมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่ก็ต้องใส่ที่ 3s2 ต่อครับแล้วก็ไล่ไปอีกครับจาก 3s ก็ไป 3p จาก 3p ยังไม่ไป 3d นะครับตรงนี้ระวังนะจาก 3p เนี่ยจะโดดไปที่ 4s เลยครับไประดับพลังหลักที่ 4 ก่อนนะครับจาก 4s เนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ 4s เต็มแล้วค่อยกลับมาตรงนี้ที่ 3d ครับตามหลักของ Aufbau นะจะต้องไล่ตามลูกศรลักษณะแบบนี้นะครับลองไปทบทวนกันดูนะตรงนี้ก็ระวังเอาไว้นิดนึงนะครับหลายคนชอบเขียนครับเป็น 3p เนี่ยแล้วไปต่อที่ 3d เลยนะครับอันนี้ผิดนะครับจาก 3p ต้องไปที่ 4s จาก 4s เนี่ยเราค่อยกลับมาตรงนี้ครับที่ 3d นะโอเคครับถ้าเกิดว่าเข้าใจเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนลงระดับพลังงานต่างๆนะเรามาดูข้อนี้ครับจุดประสงค์ข้อนี้เนี่ยคือให้เราใช้คำว่าสถานะพื้นกับสถานะกระตุ้นเนี่ยครับของแต่ละตัวเนี่ยมันเขียนได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับทีนี้ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำไว้ครับว่า สถานะพื้นที่เอามากับสถานะกระตุ้นที่เอามาเนี่ยมันเป็นของอะตอมที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ตรงนี้ครับสถานะพื้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสถานะพื้นของอะตอมธาตุ A ก็ได้ครับแต่ว่าในช้อยเดียวกันเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสถานะกระตุ้นของอะตอมธาตุอื่นไปเลยนะครับอาจจะเป็นของธาตุ B ก็ได้ครับซึ่งจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็สามารถที่จะไม่เท่ากันได้นะเราต้องดูครับว่ามันเขียนได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับเขียนมาตรงนี้ก็ระวังไว้นะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยสถานะพื้นกับสถานะกระตุ้น2ตัวนี้มันไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นของธาตุ A ก็ได้อันนี้เป็นของธาตุ B ก็ได้นะครับ โอเคนะเรามาดูในส่วนของสถานะพื้นก่อนครับพี่แสดงให้ดูไปแล้วครับว่าสถานะพื้นสถานะปกติเนี่ยมันจัดเรียงลำดับของมันยังไงนะมาดูช้อยนี้ครับ 1s2 2s2 2p3 ไปนะครับอันนี้ถูกต้องไหมอันนี้ถูกต้องครับในกรณีครับสมมติว่าธาตุ A เนี่ยธาตุ A นะครับมีอิเล็กตรอนครับอิเล็กตรอนทั้งหมด7อิเล็กตรอนครับสมมติมี7อิเล็กตรอนนะข้อนี้นะครับสมมติว่าธาตุ A เนี่ยมันมี7อิเล็กตรอนครับธาตุ A มี7อิเล็กตรอนครับเวลาบรรจุเนี่ยขั้นแรกคือบรรจุในระดับงาน 1s2 ก่อนใช่ไหมใส่ไปก่อน2ตัวตรงนี้ครับจากนั้นครับก็ใส่ไปต่อที่ 2s2 อันนี้ก็บรรจุได้4ตัวแล้วนะครับอีก3ตัวที่เหลือเนี่ยก็บรรจุต่อที่ 2p ครับอันนี้ก็จะกลายเป็น 2p3 นะครับเพราะว่ามีตอนเนี่ยเหลือที่ต้องบรรจุอีกแค่3ตัวใช่ไหมอันนี้ก็สุดที่ 2p3 นะไม่ต้องถึง 2p6 ก็ได้นะครับอันนี้ก็จัดว่าจัดเรียงได้ถูกต้องแล้วนะครับมีตอน7ตัวสามารถจัดเรียงได้ตามนี้ครับ โอเคนะครับลองเช็คข้ออื่นครับอันนี้ 1s1 2s2 อันนี้ผิดนะครับตรงนี้ผิดเลยนะมันต้องใส่ให้เต็มที่หลักงานแรกๆก่อนนะครับอันนี้เนี่ยควรจะเป็น 1s2 แล้วก็ 2s1 นะครับไม่ใช่โดดไปที่ 2s2 เต็มๆนะ 1s ตรงนี้ต้องใส่ให้เต็มก่อนครับแล้วเศษที่เหลือเนี่ยค่อยไปใส่ที่ชั้นถัดไปครับถ้าแก้ควรจะเป็น 1s2 2s1 นะครับโอเคนะอันนี้ก็เลยถือว่าสถานะพื้นเนี่ยจัดเรียงได้ผิดนะครับต่อมาครับอาร์กอนครับที่วงเล็บอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการละนะครับละการจัดเรียงอิเล็กตรอนทั้งหมด18อิเล็กตรอนครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นการละไว้นะทั้งหมด18อิเล็กตรอนครับเราก็ดูต่อครับถ้าเกิดว่า18อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมาสุดนะครับที่ตรงนี้ครับ ที่ในส่วนของ 3p ครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่เต็มนะครับอันนี้ 3s2 อันนี้ 3p6 ใช่ไหมรวมหมดตรงนี้เนี่ยมันได้18อิเล็กตรอนครับสามารถเขียนละนะครับการจัดเรียงตรงนี้เนี่ยด้วยสัญลักษณ์ตัวอาร์กอนอย่างนี้ก็ได้ครับทีนี้จาก 3p ครับต้องไปต่อที่ไหนครับต้องไปต่อที่ 4s นะครับใส่ให้เต็ม 4s2 ก่อนนะครับถ้ามีตัวที่เหลือนะถ้า 4s2 เต็มแล้วค่อยไปต่อที่ 3d ครับโอเคไหม เราดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเรียงผิดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างนี้สามารถเรียงได้เหมือนกันนะครับ ส่วนว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเขียนใหม่นะ เขียนให้ตรงตามหลักการที่สอนไปเมื่อกี้นะครับ ลองเขียนใหม่ดูครับ ถ้าจะเขียนนะ อาจจะเขียนเป็นอาร์กอนอย่างนี้ใช่ไหมอาร์กอนครับ แล้วเราก็เขียนตามหลักของเราครับก็คือต้องตามด้วย 4s นะครับ เห็นไหมจาก 3p ตรงนี้ต้องตามด้วย 4s นะ พอได้ 18 ตัวอาร์กอนเนี่ยมันต้องตามด้วย 4s ครับ อาจจะเขียนเป็น 4s2 แล้วค่อยตามด้วย 3d ก็ได้ครับ อันนี้เป็น 3d1 ใช่ไหมเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ถามว่าไอ้ข้อนี้เนี่ย ข้อนี้ที่เขา 3d ขึ้นก่อนเนี่ยครับ ผิดไหมครับ คำตอบก็คือไม่ผิดนะครับ ตราบใดที่เขามีการใส่อิเล็กตรอนเนี่ยไปที่ 3D ในลำดับสุดท้ายครับ อย่างนี้ลองดูครับ เวลาใส่อิเล็กตรอนเนี่ย จากการใส่อิเล็กตรอนเนี่ยครับเขาใส่ไปเต็ม 4s ก่อนนะครับ แล้วเศษที่เหลือเนี่ยค่อยใส่ต่อที่ 3D ครับ เห็นไหมถ้าจะเขียนผิดจริงๆเนี่ยมันต้องเป็น 3D 2 4s 1 อันนี้ครับถึงจะผิดครับ เพราะว่าการเรียงเป็น 3D 2 4s 1 เนี่ย แสดงว่าเขามีการบรรจุครับ ลงไปในออร์บิทัลเนี่ยครับตัว 3D ก่อนครับ แล้วค่อยใส่ที่ 4s อันนี้ครับถือว่าจัดเรียงผิดครับ แต่ว่าในกรณีข้อนี้พอเรามาสลับเนี่ยครับให้อยู่ในรูปที่เราคิดว่าคุ้นตาขึ้นเนี่ยเป็น 4s2 3d1 อันนี้คือการใส่ลงไปที่ 4s ก่อนครับ แล้วค่อยตามด้วย 3D ซึ่งตรงตามหลักนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะ แต่ที่เราจะสับสนกันนะครับก็คือ เราจะไปคิดว่า choice 3ผิดเนี่ยเพราะ choice 3เขียน 3D ก่อนแล้วค่อยตามด้วย 4s หลายคนครับ ถ้าเกิดว่ายึดหลักตามที่พี่บอกเนี่ยคือ มันต้องเป็น 4s ก่อนแล้วตามด้วย 3D ถ้าเห็นจัดเรียงอย่างนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าผิดเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาดูเนี่ยเราดูนิดนึงครับว่าในการบรรจุอิเล็กตรอนเขาบรรจุลงไปในส่วนไหนก่อนนะครับ จากตรงนี้ 3D1 4s2 เนี่ยเป็นการบอกครับว่าเขาบรรจุไปที่ 4s ให้เต็มก่อน แล้วเศษที่เหลือเนี่ยค่อยใส่ไปที่ 3D ครับ แต่ในการเขียนของเขาเขาเขียน 3D ก่อนก็ไม่ผิดนะครับ สามารถเรียงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ คือเรียงตามระดับพลังงานหลักครับ ไล่ตามตัวเลขแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่เราคุ้นชินเนี่ยครับ เพราะว่าตามหลักเอาบาวเนี่ย มันใส่ที่ 4s ก่อนใช่ไหมหลาย ๆ ครั้งเราก็เขียนเป็น 4s แล้วค่อยตามด้วย 3D นะครับ แต่จะเขียนเป็น 3D แล้วตามด้วย 4s อย่างนี้ก็ถือว่าถูกนะครับ จุดสำคัญจริงๆเนี่ยที่พิจารณาว่าถูกหรือผิดนะครับ ก็คือดูลำดับในการใส่อิเล็กตรอนครับ ถ้าเกิดว่าจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่ที่ 4s ให้เต็มก่อน แล้วค่อยเศษที่เหลือไปใส่ที่ 3D อันนี้ก็ถือว่าจัดเรียงได้ถูกต้องนะครับโอเคนะ พิจารณาดีนะครับ อันนี้ถูกนะครับ ถ้าให้ผิดจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็น 3D2 4s1 อย่างนี้ครับ อันนี้เนี่ยเป็นการใส่ที่ 3D ก่อน อันนี้ครับถึงจะเรียกว่าผิดนะ งั้นก็มาดูข้อ 4 ต่อครับ ข้อ 4 เป็นไงครับ 1s2 ถูกครับ เห็นไหมได้นะ 1s2 2s2 2p6 จาก 2p ก็ไปที่ 3s ครับ อันนี้ถูกต้องเลยครับ อันนี้ใช้ได้นะ โอเคครับ ส่วนข้อ 5 ครับ ข้อ 5 เป็นไงครับ ข้อ 5 ลองเทียบกับข้อ 3 ดูเลยครับ พี่แสดงตัวอย่างให้ดูแล้วครับ ในกรณีที่เขียน 3D ก่อนเนี่ย ถ้าจะผิดนะครับก็คือกรณีที่เราอิเล็กตรอนเนี่ยไปบรรจุลง 3D ก่อนครับ อย่างนี้ครับถึงจะผิด เป็นไงครับ พี่ยกตัวอย่างมาให้ดูแล้ว 3D 2 4S 1เนี่ย อย่างนี้คือผิดนะครับทำไมถึงรู้ว่าผิด เพราะว่าการเขียนอย่างนี้เนี่ยเป็นการสื่อครับว่าเขาเลือกจะใส่ไปที่ 3D ก่อน แล้วค่อยใส่ที่ 4S นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผิดนะ จะเป็น 3D 2 4S 1ครับ หรือจะเขียนนะครับรวมไว้ที่ 3D ทั้งหมดเลยแบบนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันครับ อาจจะเป็น 3D 3 อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วไม่เขียน 4S เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันนะ เพราะเป็นการเลือกบรรจุครับ ลงไปใน 3D ให้หมดก่อนครับ แล้วค่อยตามด้วย 4S ซึ่งมันจะไม่เป็นไปตามหลักของ outbound นะครับ หลัก outbound เนี่ยต้องเป็น 4S แล้วค่อยตามด้วย 3D นะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการเน้นย้ำไว้นะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาเขียนหลอกเรานะครับ แกล้งทำเป็นใส่ 3D ก่อน แล้วค่อยตามด้วย 4S เราต้องดูดีๆนะครับว่าเขาบรรจุถูกหรือผิดนะ อย่างข้อ 3 เนี่ยเขียน 3D แล้วตามด้วย 4S แต่ว่าบรรจุอิเล็กตรอนได้ลำดับถูกต้องนะครับ ข้อ 5 เขียนเป็น 3D แล้วก็ 4S แต่ว่าข้อนี้ผิดครับ เพราะว่าเลือกบรรจุลงใน 3D ก่อน แล้วค่อยตามด้วย 4S อย่างนี้ก็เลยถือว่าผิดลำดับนะ ตรงนี้ก็ช่วยเราสามารถตัดได้2 choice นะครับในการเช็คที่สถานะพื้นนะ ตัด choice 2กับ choice 5ไปครับ จากนั้นมาเช็คต่อครับที่สถานะกระตุ้น อย่างที่บอกไปครับ สถานะพื้นกับสถานะกระตุ้นเนี่ยมันเป็นของอะตอมที่ต่างกันนะครับ ก็คือเป็นของธาตุที่ต่างกันนะ ก็แยกเช็คไปเลยนะครับ มันไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับโอเคไหมหลายคนคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นสถานะพื้นของธาตุ A แล้วก็มาเช็คครับกับสถานะกระตุ้นของธาตุ A เหมือนกัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อันนี้สถานะพื้นของธาตุธาตุหนึ่งครับเป็นธาตุ A อันนี้ก็เป็นสถานะกระตุ้นของธาตุธาตุหนึ่งครับก็คือธาตุ B นะครับเป็นธาตุคนละธาตุกันนะจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยครับก็สามารถแตกต่างกันได้นะครับโอเคนะ เราก็มาดูครับ อันนี้ สถานะกระตุ้นเนี่ยสถานะกระตุ้นนะครับ เวลามีการกระตุ้นเนี่ยสมมติว่าเป็นการกระตุ้นโดยการที่ตัวเวเลนซ์อิเล็กตรอนครับหรืออิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดเนี่ยมันได้รับพลังงานที่สูงขึ้น แล้วก็โดดนะครับไปในชั้นถัดไปหรือว่าชั้นที่สูงกว่ามันนะ อย่างเช่นธาตุธาตุหนึ่งมีอิเล็กตรอนครับวงนอกสุดเนี่ยอยู่ที่ชั้นที่3ครับทีนี้ได้รับพลังงานกระตุ้นออกมาครับอาจจะไปโดดไปอยู่ที่ชั้นที่4หรือว่าชั้นที่6เลยก็ได้นะครับโอเคไหมเป็นการที่ตัวหนึ่งเนี่ยที่เดิมทีอยู่นอกสุด โดดออกไปครับโดดออกไปอยู่ในชั้นที่สูงกว่านั้นได้อีกได้นะครับเพราะว่ามีการได้รับพลังงานกระตุ้นขึ้นมานะโอเคครับเราก็ลองมาเช็คดูครับอย่างนี้ครับ 1s2 2s2 2p2 แล้วก็ 3s2 อันนี้เป็นไงครับอันนี้จะเหมือนกับว่าไอ้ 2p ตรงนี้ครับมันเดิมทีเนี่ยครับควรจะเป็น 2p4 แล้วได้รับการกระตุ้น2ตัวครับโดดไปที่ 3s2 แทนครับเราลองดูนะครับอันนี้นะมันจะเหมือนกับว่าเดิมทีเนี่ยมันจัดเรียงเป็น 1s2 2s2 แล้วก็ 2p4 ครับโอเคไหมจำนวนอิเล็กตรอนมันจะเท่ากันนะครับ อันนี้เนี่ยมันมี 8 ตัว อันนี้ก็มี 8 ตัวนะ เวลาบรรจุให้เต็มๆเนี่ยครับในสถานะพื้นเนี่ยมันควรจะจัดเรียงอย่างนี้ครับ แต่ว่าพอได้รับการกระตุ้นเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นว่าไอ้ 2p4 ตรงนี้เนี่ยมันมี 2 ตัวครับที่โดดไปในชั้นที่สูงกว่าครับ มันจะกลายเป็น 2p2 ครับ อีก 2 ตัวเนี่ยครับที่ได้รับการกระตุ้นเนี่ยมันโดดไปอยู่ที่ 3s2 ครับโอเคไหมถ้าเขียนภาพนะครับ เขียนให้เห็นภาพนะ มันเขียนว่าไอ้ 2p4 นะครับ เดิมทีเนี่ย4ตัวครับ มันมี 4 ตัวที่อยู่ในชั้น 2 นะ แต่ว่าได้รับการกระตุ้นครับ มี 2 ตัวเนี่ยได้รับการกระตุ้น มันโดดไปอยู่ที่ชั้น 3 ครับ โอเคไหมกลายเป็น 3s2 อย่างนี้นะ มี 2 ตัวครับ ได้รับการกระตุ้น ถามว่าอย่างนี้ เขียนในเรื่องของการกระตุ้นเนี่ย เขียนถูกไหม เขียนได้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ถือว่าเขียนการกระตุ้นได้ถูกต้องนะ คือมี 2 ตัวครับ ได้รับการกระตุ้นไปอยู่ในชั้นที่สูงกว่านะครับ สามารถเกิดในลักษณะอย่างนี้ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขโจทย์ครับ โจทย์เขาต้องการกระตุ้นแค่1เวเลนซ์อิเล็กตรอนครับ แต่นี้เนี่ยเหมือนเป็นการกระตุ้น2เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับ ก็เลยถือว่า choice นี้ผิดนะครับ ถึงแม้จะเขียนการกระตุ้นถูกเนี่ย แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขโจทย์นะครับ โจทย์ต้องการกระตุ้นแค่1เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่านั้นนะ โอเคนะครับ choice 2ก็ข้ามไปนะครับ choice 2เช็คแล้วนะครับว่าผิดนะ มาเช็ค choice 3ครับ choice 3เนี่ยเป็น 1s2 2s2 ครับ แล้วก็โดดไปที่ 3s2 เลยครับ อันนี้เป็นไงครับ อันนี้ถือว่าเป็นการกระตุ้นได้ไหมครับ เดิมทีเนี่ยครับ จาก 1s2 2s2 เนี่ย มันควรจะมี 2p ใช่ไหมครับ ควรจะตามด้วย 2p นะ ถ้าจะเขียนให้ปกติเนี่ยควรจะเป็น 1s2 2s2 ครับ แล้วก็ 2p 2 ครับ เขียนมาเขียนให้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับ เพราะว่ายังเป็นอะตอมธาตุเดียวกันนะ อันนี้นึกออกนะครับ เขียนให้อิเล็กตรอนเท่ากันครับ สถานะพื้นของตัวนี้เนี่ยมันควรจะเป็น 1s2 2s2 แล้วก็ 2p2 ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าได้รับการกระตุ้นเนี่ย มันอาจจะเขียนเป็น 2p2 ตรงนี้ ได้รับการกระตุ้นแล้วโดดไปที่ 3s ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ เพราะว่า 3s เนี่ยมันอยู่ลำดับถัดไปใช่ไหมจาก 2p เนี่ยอาจจะโดดไปที่ 3s ก็ได้ครับ ก็จะคล้ายกับข้อนี้ใช่ไหมครับ จาก 2p ไป 3s นะ แต่อันนี้ก็ชัดเจนครับว่าเป็นการกระตุ้นอิเล็กตรอนเนี่ยทั้งหมด 2 อิเล็กตรอนเหมือนกันนะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับ2ตัวในชั้น 2p เนี่ยมันโดดไปที่ 3s ทั้ง 2 ตัวเลยครับ เป็นการกระตุ้น 2 เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขโจทย์เหมือนกันนะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เป็นการกระตุ้นอิเล็กตรอนจำนวน 2 เวเลนซ์อิเล็กตรอนครับ ต่อมาครับมาเช็คข้อ 4 ข้อ 4 ครับ เราลองมาดูนะ อันนี้ครับ อันนี้ปกตินะ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็น 3p5 4s1 ครับ ตรงนี้ครับเดิมทีควรจะเป็น 3p6 นะครับ ก็คือเอาตัวนี้เนี่ย1ตัวครับ ย้ายกลับเข้ามาตรงนี้ครับเห็นไหมใส่ตรงนี้ให้เต็มครับ เดิมทีควรจะเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 แล้วก็ 3p6 ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสถานะพื้นนะ แต่ว่า มี 1 ตัวครับ 1 ตัวได้รับการกระตุ้นครับ ตรงนี้เนี่ยหลุดออกไปครับ หลุดไป 1 ตัวนะ หลุดไป 1 ตัวไปอยู่ที่ชั้น 4s ครับ มันก็เลยออกมาเป็น 3p5 แล้วก็ 4s1 นะครับ มี 1 ตัวครับจาก 3p เนี่ยได้รับการกระตุ้นไปอยู่ที่ 4s ครับ อันนี้จัดว่าถูกต้องตามเงื่อนไขโจทย์นะครับ การกระตุ้นก็เขียนการกระตุ้นได้ถูกต้อง แล้วก็กระตุ้นแค่1เวเลนอิเล็กตรอนตามเงื่อนไขโจทย์ด้วยครับ จาก 3p นะครับ 1 ตัวเนี่ยจากเดิม 3p6 กลายเป็น 3p5 แล้ว 1 ตัวที่ได้รับการกระตุ้นไปอยู่ที่ 4s นะครับ อันนี้เป็นการกระตุ้น1เวเลนอิเล็กตรอนถูกต้องครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ตอบข้อ 4 ได้เลยครับ ทั้งสถานะพื้นก็แสดงได้ถูกต้อง สถานะกระตุ้นก็แสดงได้ถูกต้องนะครับ ตอบข้อ 4 ได้นะ โอเคนะครับ ส่วนข้อ2นะครับ ข้อ 2 อาจจะเขียนสถานะการกระตุ้นครับ ได้เหมือนในข้อ 4 ใช่ไหมอันนี้ก็ถูกนะครับ แต่ว่า choice 2เนี่ยตัวสถานะพื้นมันผิดนะครับ choice 2ก็เลยไม่ใช่คำตอบนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆอธิบายให้เลยนะครับ จะได้เป็นการขยายความเผื่อนะครับสำหรับคนที่ยังมองไม่เห็นภาพนะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนภายในออร์บิทัลนะ เรื่องนี้ครับพื้นฐานความรู้ที่ควรมีเนี่ยก็คือ เรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามหลัก Aufbau นะครับ ควรจะไล่ step ตรงนี้ได้แล้วนะครับโอเคไหมใครที่ยังไล่ step ไม่ได้เนี่ยลองกลับไปทบทวนดีๆนะครับโอเคนะข้อนี้มันจะมีความ advance นะครับมากกว่าเรื่องของการจัดเรียงแค่ตามหลัก Aufbau นะ เพราะเราต้องมานั่งเช็คด้วยนะครับว่า ถ้ามันมีการกระตุ้นเนี่ย1เวเลนอิเล็กตรอนลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับมันควรจะเป็นยังไงนะครับ จะมีการ advance ขึ้นมานิดนึงนะ ดังนั้น ลองไปทบทวนกันดีๆนะครับ เรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามหลัก Aufbau นะครับสำหรับคนที่พื้นฐานตรงนี้ยังไม่แม่นนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT 2นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ